เอ๊ะฉันให้แกทำไร่ทำสวนอยู่ที่บ้านหวังจะได้ดูแลฉันตอนแก่เฒ่าอันนี้อะไรจะมาขอตังค์เพื่อไปทำงานโรงงานแกปีกกล้าขาแข็งถึงขนาดออกไปเผชิญโลกภายนอกได้แล้วงั้นเหรอถ้าเป็นแบบนี้นะฉัน
แม่ หนูต้องไปทำงานที่กรุงเทพหนูจะได้มีโอกาสได้เรียนไปด้วยไง โอเค แม่ไม่ให้หนูยืมไม่เป็นไรหรอกหนูไม่ยืมก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนเฮ้ย จะมายืมตังค์ให้แม่สั่งสอนหน่อยไม่ได้แล้วไงแล้วจะยืมเท่าไหร่
สองหมื่นค่ะ
โอ้เงินตั้งเยอะฉันไม่ให้ยืมฟรีๆหรอกนะฉันคิดดอกเบี้ย
อันนั้นน่ะหนูรู้แม่ แล้วแม่จะคิดดอกหนูเท่าไหร่
ร้อยละยี่สิบคงไม่เยอะไปใช่ปะ
โหเยอะมากอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงหนูก็จะยืมแหละ
รออยู่นี่แล้วกัน อ่ะเขียนด้วยว่ายืมวันไหนแล้วจะคืนเมื่อไหร่ ส่วนเนี่ยเงินและไม่ต้องเอามาคืนฉันนะมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกลับมาบ้านเงินเนี่ยเป็นเงินที่แกทำสวนทำนานั่นแหละเข้าใจไหม
คุณแอร์คะ โครงการรอบเนี้ยอยู่ที่บ้านเกิดของคุณพอดี คุณจะไปด้วยตัวเองไหมคะ
ยังรอแอร์กลับมาอยู่ครับป้า ตอนนั้นให้ตังค์เขายืมไปกรุงเทพไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่บอกเขาดีๆอ่ะไปไล่เขาออกจากบ้านทำไม
แอร์เนี่ยเขาเป็นคนซื่อๆถ้าป้าไม่ดุเขาเนี่ยเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าโลกภายนอกมันโหดร้ายขนาดไหน ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะ
แต่แอร์เขาก็คืนเงินที่ยืมไปครบแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมป้าไม่เอาไป รักษาโรงพยาบาลดีๆในเมืองอะ
อยู่ข้างนอกอะ มันไม่ง่าย ป้าไม่อยากให้แอร์เขามาลำบากเพราะป้าน่ะ
แป๊บนึงนะ
คุณแอร์ปวดท้องเหรอคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันรีบไปชงน้ำสมุนไพรมาให้ดีกว่าค่ะ
โหแม่ แม่ปลูกอะไรของแม่เนี่ยไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย
นี่ไอ้ที่ปลูกเนี่ยนะเขาเรียกสมุนไพรพืชผักสวนครัวกินก็ได้รักษาโรคก็ได้ อ้าว นี่โรคกระเพาะกำเริบอีกแล้วเหรอแม่บอกแล้วใช่ไหมฮะว่าให้กินข้าวให้ตรงเวลาน่ะนี่เดี๋ยวไอ้นั่นนะนะเอาไปต้มมารักษาโรคกระเพาะได้เห็นหรือยังว่ามันมีประโยชน์
ที่หนูบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะเพราะมันปลูกไปมันก็ไม่ได้เงินไงแม่
ใครบอกว่าไม่ได้ถ้าเราปลูกเยอะๆเนี่ยเราก็ไปขายที่ตลาดทุกอย่างมันแปลงเป็นเงินได้อยู่แล้ว
นี่ขนาดปลูกไม่เยอะนะจะตายอยู่แล้วเนี่ยถ้าปลูกเป็นไร่นะเราไม่ฝังตัวเองลงไปด้วยเหรอแม่
หืม
อุ้ย
พูดอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยยายแอร์สมัยนี้นะเครื่องจักรเกษตรกรเนี่ยเขาทันสมัยหมดแล้วนี่ถ้าอนาคตแม่ซื้อมานะแม่เนี่ยไม่ว่าจะมีกี่ไร่นะก็ทำได้หมดแหละไม่ต้องลงแรงเลย
นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
คุณแอร์คะ คุณเองก็เป็นโรคกระเพาะอยู่อ่ะสองสามปีมาเนี้ยคุณทำงานหนักไม่หยุดเลย ฉันว่าคุณควรจะหาเวลาพักผ่อนได้แล้วนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตแจ้งเจ้านายสักครู่หนึ่งนะคะ เออคุณแอร์คะ ช่างเขาบอกว่าถ้าจะซ่อมตอนเนี้ยต้องใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าข้างหน้าเนี้ยก็เป็นบ้านเกิดคุณแอร์แล้วไม่ใช่เหรอคะ ยังไงเดี๋ยวฉันลองไปคุยกับโครงการด้านในก่อนดีไหมคะ
อืมเดี๋ยวเธอเดินไปคุยกับเขาก่อนเลยละกัน ฉันขอไปเดินเล่นก่อน
ได้เลยค่ะ
มาหาใครครับ แก
อ้าวพี่บอส
กลับมาเหรอเออโอ้แกไปอยู่บ้านแกไปข้างนอก
แกไปไหนอะรู้ปะ
น่าจะไปซื้อของในเมืองอะมั้ง นี่ก็งงนะ แกมีเงินแต่แกไม่ยอมใช้บอกเก็บไว้ให้แอร์เก็บอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ๋อแกฝากกุญแจบ้านไว้ ยังไงก็เข้าไปบ้านแล้วก็ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนก่อน
ขอบใจพี่
ไปเจอกัน
สุขภาพเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ไม่รู้ก่อนจะจากไป จะได้เจอหน้าลูกไหม หลายปีมานี้ทำไมแอร์ไม่กลับมาเยี่ยมแม่บ้างนะ ลูกอยู่ข้างนอกใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันทำงานไม่ไหว เรียนไม่จบก็ไม่เป็นไรนะ กลับมาเถอะ แม่น่ะทำไร่ไถนาเก็บตังค์ไว้ให้เยอะแยะเลย อนาคตจะได้ไม่ลำบากไง แม่เก็บเงินที่หนูโอนมาให้แม่ทุกบาทเลยนะ ไม่เคยใช้เลย ถ้าแม่เป็นอะไรไป หนูเอาเงินนี้ไปใช้ได้เลยนะลูก กินข้าวบ้างนะ แม่อยากทำกับข้าวจากผักที่สวนที่บ้านให้หนูกินจังเลย สวนที่บ้านกำลังไปได้ดีเลยนะลูก ตั้งแต่แม่ซื้อคูโบต้ามา งานสวนก็กลายเป็นรายได้หลักเลย เงินจากที่แม่ขายได้เนี่ย แม่ก็เก็บไว้ให้หนูนะ ลูกเป็นโรคกระเพาะ แม่เตรียมสมุนไพรไว้ให้ลูกเยอะเลย สมุนไพรเนี่ยปลูกจากบ้านเราเลยนะอ้อถ้าแม่เป็นอะไรไป รถคูโบต้าแม่ยกให้ลูกนะ จะได้เอาไว้ทำมาหากินในอนาคตแอร์ถ้าเป็นไปได้ แม่ก็อยากให้หนูกลับมาช่วยแม่ทำงานที่สวนนะลูก เรามีรถคูโบต้าแล้วสะดวกสบายไม่ลำบาก เราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าแม่ลูกไง
แม่ แม่ ต่อไปนี้เนี่ย หนูจะกลับมาช่วยทำงานที่บ้านแล้วนะ หนูจะไม่กลับไปกรุงเทพแล้ว แล้ว หนูสัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนแล้ว
แม่รักลูกนะ ลูกสาวของแม่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย เก่งมากลูกว่าแต่เหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าหนูมีอะไรจะให้แม่ด้วยนะ แต่ต้องหลับตาก่อน
อืมแกล้งแม่อีกปะเนี่ย
เร็ว ลืมตาได้เลยค่ะ เงินเนี้ยมันได้จากการที่เราขายผลผลิตในไร่ของเรานี่แหละแม่ ถ้าเกิดแม่อยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะซื้ออะไรเนี่ย แม่ก็ ซื้อได้ตามสบายเลยหนูให้
จริงเหรอลูก ขอบใจลูกมากๆเลยนะ
แต่ว่า แม่อย่าเพิ่งดีใจไปนะ เพราะว่าผลผลิตปีนี้มันขายดีมาก เดี๋ยวแม่จะต้องได้รับเงินมากกว่านี้อีก
จริงเหรอลูก โอ้ยแม่ดีใจจังเลย ถ้างั้นวันนี้นะ เราไปเดินเล่นกันดีกว่า แม่อารมณ์ดีแล้ว
ไปค่ะ
แม่จะได้เงินเยอะกว่านี้ใช่ไหมลูก โอ้